สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับครูกิ๊กในรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์กันอีกแล้วนะคะ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือที่เราเรียกกันว่าโควิด -19 นะคะ เด็กๆอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ และใช้เจลแอลกอฮอล์ก่อนและหลังจับสิ่งต่างๆทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายกันนะคะ
เอ๊ะนี่อะไร เรียกกันอย่างไร ฉันแสนสงสัย ร่างกายของฉัน ช่วยตอบได้ไหม สงสัยทุกวัน นี่อะไรกัน เธอตอบฉันที เอ๊ะนี่อะไร เรียกกันอย่างไร ฉันแสนสงสัย ร่างกายของฉัน ช่วยตอบได้ไหม สงสัยทุกวัน นี่อะไรกัน เธอตอบฉันที
น้องๆรู้ไหมคะว่า ร่างกายของเราประกอบด้วยส่วนต่างๆเรียกว่าอวัยวะ และอวัยวะภายนอกที่เรามองเห็นได้แก่อะไรบ้าง ผม ช่วยป้องกันหนังศีรษะ และทำให้ใบหน้าสวยงาม ตา ช่วยในการมองเห็น จมูก ช่วยในการหายใจ หู ช่วยในการได้ยินเสียงต่างๆ อวัยวะในช่องปาก ได้แก่ ปาก ใช้รับประทานอาหาร และใช้ในการพูดออกเสียงให้ถูกต้อง ลิ้น ช่วยคลุกเคล้าอาหาร และรับรู้รสชาติของอาหาร ฟัน มีหน้าที่ในการฉีกและบดเคี้ยวอาหาร เหงือก ช่วยยึดฟันให้ติดกับขากรรไกรในปาก คอ ช่วยให้ศีรษะตั้งอยู่ได้ ช่วยป้องกันอวัยวะต่างๆที่อยู่ในคอ ผิวหนัง เป็นส่วนที่หุ้มอวัยวะต่างๆอยู่ภายนอกสุดของร่างกาย มือ ทำหน้าที่หยิบจับสิ่งของต่างๆ เล็บ เป็นส่วนหนึ่งของนิ้วมือและนิ้วเท้า ช่วยทำให้บริเวณปลายนิ้วมือและนิ้วเท้าแข็งแรง เท้า ช่วยในการทรงตัว รับน้ำหนักร่างกาย ใช้ในการยืนและเดิน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้ส่วนต่างๆของร่างกายกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูกิ๊กก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพและระบายสีร่างกายของฉัน พร้อมตกแต่งให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ และรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพน้องกับผลงาน แล้วส่งมาที่ไลน์กลุ่มอนุบาล 2 ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูกิ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะ สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะคะ บทเรียนครั้งต่อไปครูกิ๊กมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นั้น รอติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ